สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบ กล้วยแดงอินโด สามแลบ ว่าแต่ละแลบ เป็นยังไง สวยงามต่างกันขนาดไหน ความแดงช้าแดงเร็ว มันเกี่ยวกันไหมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูแลบแรกแลบแรกอันนี้นะคะ นี่แลบแรกต้นนี้ แลบแรกเราสั่งมาสองต้น เนี่ยมาจากจังหวัดตราดนะคะแลบแรกเราสั่งมาจากตราดเนี่ย สีเขาจะแดงสด แลบแรกสั่งมาสองต้นแต่ว่าแดงแค่ต้นเดียวนะคะอีกต้นเป็นเขียวอินโด อ่าเนี่ย เห็นไหม สีเขาจะแดงสด ใบแต่ละใบนี้ออกมา ก็ลายก็คล้ายๆกันนะคะไม่ไม่ค่อยทิ้งไม่ไม่ค่อยทิ้งเป็นลาย ลายอื่นเท่าไหร่ก็ยังคง คงเป็นลายเดิมๆอยู่นะคะ แต่สีเขาสดสีเขาจะสดมาก อันนี้เป็นจังหวัดตราดนะคะตราดนี่น่าจะเป็นภาคตะวันออก ส่วนอันนี้คือแลบที่สอง แลบที่สองนี้เราสั่งมาสามต้น เราสั่งมาสามต้นอ่าเป็นเขียวอินโดหนึ่งต้น ที่เห็นแดงก็สองต้นนี้นะคะสองต้นนี้จะแดง เห็นสีเขาไหม สีเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยแดงจัดจ้านนะคะไม่ค่อยแดงจัดจ้านเหมือน เอ่อเหมือนแลบแรกเท่าไหร่ ระยะการแดงของสองแลบนี้พอๆกันนะคะก็คือ ก็คือใช้เวลา เกือบสองเดือนเพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงเราไม่ได้เลี้ยงไฟนะเราเราเลี้ยงแบบ แดดธรรมชาติเลย เห็นไหมคะนี่แลบที่สองแต่ต้นของแลบที่สองนี่โตโตไวมาก โตไวมากโตไวจริงๆดูแลบแรกอ่ะเปรียบเทียบกันนะ ดูแลบที่สอง โตไวมาก สองแลบนี้ห่างกันเกือบสิบวันนะคะ ห่างกันเกือบสิบวันที่เราเอามา เอามาอ่าเป็นเนื้อเยื่อที่อยู่ใน ที่อยู่ในขวดแก้วนะคะ ดู ที่สอง อ่า แต่ลายของแลบที่สองนี้จะค่อนข้างต่างกันนะคะ เห็นไหม อันนี้ลายเนี่ย แต่ละใบเนี่ยออกมาเนี่ย ได้ได้ลุ้นทุกใบนะคะ ได้ลุ้นทุกใบ นะ ลายสวย สวยแลบที่สอง อันนี้เราเพิ่งไล่แดดได้ไม่เท่าไหร่นะคะ ไล่แดดไม่ไม่ไม่ ไม่ถึงอาทิตย์ก็ว่าได้นะคะ แบบนี้ เพราะว่าช่วงช่วงสองสามวันที่แล้วฝนก็ตกเนาะ ทีนี้เรามาดูแลบที่สาม อันนี้แลบแลบแลบที่สองนี้มาจากอ่า รังสิตนะคะ เนี่ยแลบนี้ภาคกลางเนาะ ส่วนแลบที่สามแลบที่สามเรามาดูเนี่ย <laughs> มาจากชัยภูมิภาคอีสานนะคะ อันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากชัยภูมิ อันนี้พูดถึง ลายหรืออะไรนี่ยังยังไม่เป็นลายนะคะ ยังไม่เป็นลาย แต่ว่า อยากจะบอกว่าน้องแดงไวมาก แลบของอ่าจังหวัดชัยภูมินะคะ น้องแดงไวมาก นี่เราอบ เราอบได้ เราอบสิบสี่วันนะคะ แดงขอบแดงตั้งแต่อยู่ในตอนอบ พอเราออกมานี่นี่เรายังไม่ได้ไล่แดดนะคะ นี่เรายังไม่ได้ไล่แดด น้องอายุได้สิบหกวัน นี่เรายังไม่ได้ไล่แดดเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม แค่เปิดเปิดฝาอบ ออกให้เขาได้รับ แสงอ่อนๆ แค่นั้นเองนะคะ ดู แดง แดงแล้ว เห็นไหม อันนี้ขอบก็เริ่มแดงนะ ต้นน้องยังเล็กอยู่ เพราะว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งอนุบาลเนาะ นะคะ เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูว่า สามแลบที่เราเอามาเป็นยังไง แต่ต้นนี้เราเรายังไม่รู้ว่าจะแดงกี่ต้นนะคะ แลบนี้เราเอามาสี่ต้น เรายังไม่รู้ว่าจะแดงกี่ต้น แต่